สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะ สังเกตตรงกลางจะมีความเปลี่ยน กลีบชั้นที่2จะแนบชิดกับกลีบชั้นที่1นะคะ ที่เป็นเกสรบัวเนาะ เราก็เตรียม ribbon สีที่เราต้องการนะคะ จะเป็นสีเขียวก็ได้หรือว่าสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเนาะ ดอกนี้ก็สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เช่นกันค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียม ribbon นะคะ เบอร์2ที่ขนาดความยาว 85 เซนติเมตร แม่นิดแนะนำให้ใช้เป็นกากเพชรก่อนนะคะ เพราะว่า ตรงกลางตรงนี้ชั้นที่2เนี่ย จะมีความ บิด ribbon เกือบจะยับเลยล่ะค่ะ เนี่ยถ้าไม่ยับจะไม่สวยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เนื้อทรายหรือว่าเป็น เนื้อแมท ribbon เนื้อมุกอาจจะเห็นรอยยับตรงนี้เยอะอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเป็นกากเพชรแบบนี้ถือว่าสวยมากนะคะ นี่นะคะ พอเราตัดมา4เส้นความยาวที่ 85 เซนติเมตรนะคะจำนวน4เส้นทำปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะพลิกด้านที่ไม่เป็นกากเพชรที่เป็นลายเรียบๆนี้ออกมาด้านนอกเนาะหลังจากนั้นเรามาพับ ribbon ค่ะ พับ ribbon ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณนี้นะคะ3เซนติเมตรค่ะ อันนี้หลังจากนั้นก็กดให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสีนะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ฐานสี ribbon เส้นที่1ทางซ้ายมือ เส้นที่2ขวามือ เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1ไว้แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้ง4เส้นค่ะ เส้นที่3นะคะ ตรงรอยพับเนาะนำมาคล้อง ribbon เส้นที่2ไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่4ค่ะทำเป็นห่วงตรงรอยพับเหมือนเดิมนำมาสอดเข้าในห่วงที่1แบบนี้นะคะ จับแบบนี้ สอดมาให้ได้แบบนี้แล้วใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายหนีบไว้ ล้วงเข้าตรงกลางของเส้นนี้ ควักเอาปลาย ribbon เส้นที่3เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ เรียบร้อย ดึงให้กระชับค่ะ ฐาน4เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะแยก ribbon ให้เป็น8เส้นฐาน8นั่นเองนะคะ จับ ribbon ฝั่งขวามือนะคะ เส้นด้านบนเส้นเดียวค่ะ พับเฉียงขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเส้นที่2จะต้องเป็นเส้นด้านบนค่ะ พับเฉียงทับลงมาให้อยู่ตรงกลางเช่นกันค่ะ เส้นที่3ซ้ายมือ พับทับเส้นที่2มาให้อยู่ตรงกลาง สุดท้ายด้านล่างค่ะ พับทับขึ้นมาแต่ว่าปลาย ribbon นะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ ribbon เส้นที่1ตรงนี้นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นวางลงเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบ ribbon ค่ะ เราจะหยิบ ribbon ขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นวันนี้หยิบด้านนี้นะคะ เพราะว่าเส้นถัดไปเราจะหยิบวนขวานะคะ นี่เส้นที่1นะคะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4ค่ะนี่ค่ะไขว้ทับขึ้นมาอยู่ด้านบน4เส้นแบบนี้แล้วเราหยิบเส้นด้านในนี่ค่ะเส้นนี้นะวางลงระหว่างเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างระหว่างนี้นะคะวางลงตรงกลางนี้แล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะไขว้ทับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แบบนี้พอมีสีวางลงเหมือนกันนะคะเราก็จะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบเลยนะคะจนหมดริบบิ้นด้านล่างค่ะพอวางลงแล้วเนาะ พอวางลงแล้วนะคะจับด้านล่างไขว้ทับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านบนวางลงด้านล่างขึ้นมาค่ะ ด้านบนมีสีวางลงค่ะด้านล่างขึ้นมา ด้านบนมี4นะคะวางลงด้านล่างหมดแล้วนะคะจะเหลือห่วงนะคะที่เราจะสอดนะคะอันนี้ให้ดูห่วงด้านล่างที่เราจะสอดง่ายๆนะคะใครจะยกขึ้นมาหรือว่าจะหนีบลงไปแบบนี้เลยก็ได้ไม่ได้ถนัดที่จะยกขึ้นมาแล้วเอามือด้านซ้ายหนีบไว้แบบนี้นะคะยกขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้นนะเอาเส้นด้านในเส้นถัดมาค่ะสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะห่วงแรกห่วงเดียวค่ะแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะด้านในนะคะห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายด้านบนค่ะสอดไปที่ห่วงแรกห่วงที่2แล้วก็ห่วงที่3สอดลอดให้ได้ทั้ง3ห่วงนี้นะคะเห็นไหมคะสอดเข้าไปลึกๆลอดให้ได้ทั้ง3ห่วงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้แบบนี้ทำให้กระชับเข้ามานะคะให้เป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกนะคะยังเป็นครึ่งลูกอยู่นะคะในรอบนี้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะใครจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ใส่เหรียญลงไปได้เลยค่ะ เหรียญ5เหรียญ10ใส่ได้นะคะแต่ถ้าใส่เหรียญทีหลังมันจะแน่นนิดนึงนะคะเราจะหมุนลงตรงนี้เนาะ นี่ค่ะพอได้เป็นผลส้มครึ่งลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เราจะทำส้มอีกด้านหนึ่งค่ะวิธีการง่ายๆนะคะดึงให้กระชับเบาๆวนไปก่อนนะคะในรอบนี้ และเราจะเริ่มเส้นนี้นะคะเราจะเอานิ้วโป้งด้านซ้ายหนีบไว้ค่ะ นี่นะคะพอนิ้วโป้งด้านซ้ายหนีบไว้แล้วเราจะนับนะคะเส้นถัดไปก็คือเส้นนี้นับ1นับ2นับ3นะคะ3เส้นนี้เราจะเอาเส้นนี้นะคะโค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาโดยลงช่องนี้นะคะก็คือจะข้ามริบบิ้น3เส้นด้านบนนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะเริ่มเลยค่ะเห็นไหมโค้งจากซ้ายเนี่ยค่ะข้ามมาทางขวาปลายริบบิ้นพาดลงตรงนี้ นิ้วโป้งมือด้านล่างเราหนีบไว้ค่ะแบบนี้เห็นไหมคะมันจะข้าม3ในเส้นถัดไปเราจะหยิบเส้นนี้นะคะเราก็จะมาลงช่องนี้ลงช่องถัดจากที่เราลงเมื่อกี้มันก็จะข้าม3เองอัตโนมัตินะคะแบบนี้ค่ะ โค้งข้าม3มา โค้งข้าม3มานะคะ ข้าม3แล้วเนาะเส้นถัดมาค่ะโค้งข้าม3มาค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนนี้นะคะ เส้นถัดมาโค้งข้าม3มาค่ะ ด้านบนนะคะ เส้นถัดมาโค้งข้าม3มาค่ะ เหลือ ribbon 3เส้นด้านบนสุดท้ายแล้วนะคะ เราไม่มีให้โค้งข้ามแล้วนะคะ แต่เราจะโค้งมาเหมือนเดิมแบบนี้ แต่ว่าปลาย ribbon เราสอดเข้าไปใต้ ribbon เส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือเส้นแรกที่เราโค้งข้าม3นั่นเองนะคะ สอดไปเลย สอดเส้นเดียวนะคะ ในรอบนี้ ในเส้นนี้ เส้นนี้สอดเส้นเดียว เส้นถัดมาเส้นนี้จะต้องสอดเส้นที่1กับเส้นที่2นี้นะคะ ในรอบนี้สอด2เส้นค่ะ เห็นไหม ไปที่เดียวกันแต่เบี่ยงลอด ribbon ออกมา ฝั่งนี้นะคะ เรียงกันออกมานะคะ ลอด2แล้วเส้นถัดมาลอด3ค่ะ แบบนี้นะ สอดไปที่เดียวกันค่ะ เบี่ยงลอด ribbon 3เส้นนั่นเอง ปลาย ribbon เรียงกันออกมาเห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆให้เป็นผลส้มกลมๆทั้งสองด้านเรียบร้อยนะคะ เราจะไม่ดึงแน่นมากจน ribbon บิดเบี้ยวนะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้สอดเก็บ ribbon ธรรมดาค่ะ โค้งปลาย ribbon ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็สอดลอดไปตรงๆ จะลอด ribbon 3เส้นเองอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะแม่นิดขออนุญาตทำช้าๆนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่เข้ามาดูมาชมคลิปของแม่นิดครั้งแรกจะได้ทำเป็นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พื้นฐานจริงๆในการทำดอกบัวต่างๆ ก็คือทำส้มค่ะ ฝึกทำส้มให้เก่ง แล้วก็ขึ้นดอกบัวดอกกุหลาบได้ ง่ายมากค่ะ นี่นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปของแม่นิดชื่นชอบผลงานฝากนะคะ ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ทางช่องทาง YouTube ช่องแม่นิดน้องเค้กด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วอยากส่งรูปอวดผลงานส่งการบ้านไปได้ที่เพจ Facebook นิดประดิษฐ์ประดอย เขียนแบบนี้นะคะ ที่เพจ นะคะ ส่งรูปส่งผลงานได้ค่ะ พอสอดครบแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะมาทำเกสรบัวฝั่งนี้กันนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะทำเกสรตรงกลางกันค่ะ จับตะแคงนิดนึงค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบนะคะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ บิด ribbon ค่ะ ลักษณะการบิด ribbon นะคะ เราจะบิดตัดมุมตรงนี้เพื่อให้เกสรบัวของเรายาวขึ้นมาตรงกลางนะคะ ยาวนี่ค่ะ เราจะกดให้เป็นรอยไว้เลยแบบนี้ ตัดมุมเฉียง พับเฉียงนะคะ ได้แล้วกดให้เป็นรอยแล้วก็พับบิดลงด้านล่างให้ได้แบบนี้ แล้วปลาย ribbon นะคะ สอดค่ะ สอดเข้าไปใต้ ribbon เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับ นี่ค่ะ กลีบตรงกลางของเราจะยาวขึ้นมาแบบนี้สวยงามมาก หรือถ้าบางคนบิดเลยบิดเลยอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นกลีบสั้นเนาะ ฉะนั้นเราอยากให้กลีบยาวๆเราก็พับเฉียงเฉียงอย่างนี้ค่ะ เฉียงเฉียงขึ้นมาอย่างนี้ กดให้เป็นรอยแล้วก็พับลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอด จะได้กลีบเกสรตรงกลางยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ อาจจะสอดยากนิดนึง แต่ก็สอดเข้าไปใต้ ribbon ฝั่งขวาของตัวเองนี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยสอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาสอดเก็บ ribbon เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ สอดลอดไปตรงๆลอด ribbon 3เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยสอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำเกสรชั้นที่2กันค่ะ แบบที่แนบชิดกับกลีบชั้นที่1นะคะ เป็นตุ้มๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลย เหมือนกับดอกบัวที่ยังไม่บานหรือมะลิที่กำลังแย้มแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มกลีบไหนก่อนก็ได้ บิด ribbon ค่ะบิด ribbon เหมือนเราจะทำเกสรตรงนี้ปกติ แต่เราจะดึงให้มาให้ชิดตรงนี้ให้เหลือครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะชนตรงนี้พอดี หลังจากนั้นพอได้แบบนี้เอานิ้วโป้งด้านซ้ายกดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็บิดลงอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ ให้มันลงช่องนี้พอดีค่ะ มันจะข้ามเส้นนี้เนาะ มันจะลงช่องนี้พอดี บิดให้ได้แบบนี้ บิดเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงแบบนี้เลย เห็นไหมคะ แบบนี้นะข้ามเส้นนี้มาเฉยๆ มาวางตรงนี้เลย ปลาย ribbon จะอยู่อย่างนี้นะคะ เส้นถัดไปเลยค่ะ ดึงมาบิดนะคะ บิดลงแบบนี้ให้อยู่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นี่ค่ะกดไว้แล้วก็บิดเฉียงๆมาอีกทีหนึ่งบิดลงนะคะ บิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงเลยนี่ค่ะสาเหตุที่บอกว่า ไม่ยับไม่สวยตรงนี้ค่ะถ้าเป็นริบบิ้นเนื้อที่ยับง่ายมันจะเห็นรอยยับแต่ถ้าเป็นกากเพชรจะ ไม่เป็นรอยยับนะคะจะสวยเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะเส้นถัดไปค่ะ บิดเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็กดไว้กดให้เป็นรอยไว้เลยเป็นรอยพับไว้เลยแล้วก็บิดลงอย่างนี้ค่ะ บิดให้ได้เป็นแบบนี้เฉียงๆแล้วก็ลงเลยค่ะ แบบนี้เลยนะอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะชิดเรียงกันมา ไม่กางออกไม่บานออกเนาะต่อไปค่ะแบบนี้นะ บิดลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดลง พับเฉียงๆนะเอาเฉียงๆนะ วางค่ะเห็นไหมข้ามไปเรื่อยๆบิดลง แบบนี้กดให้เป็นรอยไว้เลยก็ได้แล้วก็บิดลงบิดเฉียงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะบิดลงกดไว้แล้วก็บิดลงบิดเฉียงๆนะคะ นี่ค่ะ บิดลง กดไว้แล้วก็บิดลงเนี่ยเห็นไหม ได้แบบนี้ เหลือเส้นสุดท้ายบิดลงเหมือนกัน แล้วก็บิดลงเฉียงๆแต่ว่าตัวนี้จะสอดลอดไปใต้ตรงนี้นะคะใต้กลีบแรกนี่ค่ะ แบบนี้เห็นไหมสอดแบบนี้ค่ะ ดึงมา เรียบร้อยครบเห็นไหมคะกลีบเรา เรียบสวยไปเลย แบบนี้ไม่กางออกมานะคะถ้าใครยังไม่แน่นหรือว่าไม่เรียบเราก็ดึงอย่างนี้ค่ะดึงอย่างนี้จัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ได้เกสรใหม่ที่แตกต่างเนาะสวยงามมากเลยค่ะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาค่ะดึงให้ตึงๆนิดนึงนะคะแล้วก็สอดเก็บค่ะ สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะอันนี้ขั้นตอนนี้ง่ายๆค่ะทำมาอันนี้เป็นรอบที่3แล้วเนาะ สอดครบเรียบร้อยดึงให้กระชับเบาๆค่ะ แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาดูนี่ค่ะ เราได้เกสรตรงกลางที่แตกต่างนะคะสวยงามน่ารักมากเลย แบบนี้ ในขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะตัด ribbon ส่วนเกินทิ้งตัวนี้สำหรับท่านไหนที่อยากได้เป็น2สีเนาะ เดี๋ยวในรอบถัดไปมันนี้จะพาทำแบบสีเดียวยาวๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาบอกขนาด ribbon ค่ะ ตัดเลยให้เหลือปลายไว้ให้เห็นนิดนึงก็ได้ค่ะเผื่อว่าในการสอดเก็บ ribbon ในขั้นตอนถัดไปมันจะไม่ยากเนาะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เกสรเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะตัด ribbon สีที่เราต้องการมา8เส้นค่ะความยาวที่25เซนติเมตรค่ะอันนี้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะถ้าเกิดว่าเหลือเยอะในดอกต่อๆไปเราค่อยลดลงเนาะที่25เซนติเมตรจำนวน8เส้นนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาสอดเลยค่ะเอาด้านที่เป็นกากเพชรนะคะออกมาด้านนอกอย่างนี้ด้านเรียบๆอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะคะสอดลอดไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ลอด ribbon 3เส้นเห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องติดกาวก็ได้ค่ะมันแน่นกระชับพอดีเนาะให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ สอดแบบเดียวกันนะคะให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดพอได้แบบนี้แล้วนะคะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วเราจะทำกลีบเล็กๆตรงถัดกลีบถัดมากันนะคะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะบิด ribbon นะคะจับ ribbon แบบนี้บิดลงค่ะ บิดลงให้ชิดแบบนี้เลยค่ะแบบนี้นะให้ชิดแบบนี้หลังจากนั้นค่ะ พลิกมาแบบนี้แล้วสอดนะคะ กดปลาย ribbon ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เราก็สอดลอดไปตรงๆค่ะเหมือนสอดเก็บ ribbon ธรรมดานะคะ สอดลอดไปตรงๆลอด ribbon 3เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ดึงให้กระชับนะคะจัดกลีบตรงนี้ด้วยนะ ดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ ให้กลีบตรงนี้กระชับเข้ามานิดนึงแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ
อาวุธมาแล้ว ของหวาน
แบบนี้เห็นไหมคะ กดไว้ด้วยค่ะ แบบนี้ นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ไว้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะคะเราจะเอาเส้นด้านในนะ แบบนี้นะ ดึงมานิดนึงค่ะ เห็นไหม นี่นะคะสอดครบทั้ง8เส้นเรียบร้อยนะคะอันไหนที่ยังกลีบไม่เรียบร้อยเราก็จัดก่อนค่ะ กลีบแรกเราไม่ค่อยสวยนะคะ เรียบร้อยนะคะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปเราจะทำกลีบด้านนอกกันนะคะตัวนี้ค่ะ วิธีการง่ายๆเหมือนเดิมนะคะจับตะแคงแบบนี้แล้วบิดริบบิ้นแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ บิดออกมาบิดออกมาแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นก็ บิดอีกทีแบบนี้ อีกทีหนึ่งนะคะสมมติว่าเป็นอย่างนี้อยู่นะคะบิดมาอย่างนี้ค่ะ มาด้านซ้ายปลายริบบิ้นไปทางซ้ายแล้วนะคะแล้วก็บิดออกมาเหมือนเดิมค่ะจะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะนำปลายริบบิ้นสอดค่ะ อย่างนี้นะเอามือขวาจับแล้วก็สอดตรงนี้เลยค่ะ สอดย้อนกลับมา กดตรงนี้ไว้เพื่อบังคับปลาย ribbon ออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ จัดกลีบไปด้วยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ กลีบจะบานสวยออกมาแบบนี้นะ เส้นถัดไปทำเหมือนกันค่ะ บิดออกมาแบบนี้ ปลาย ribbon จะเอียงมาซ้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็บีบอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำปลาย ribbon มาสอดลงตรงนี้เลยค่ะ เรียบร้อย ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ จัดกลีบไปด้วยเลย ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ถัดมาค่ะ แบบเดียวกัน แบบนี้ นี้นะ กลีบสุดท้ายนะคะ บิดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอดนะคะ มุมนี้ค่ะ เรียบร้อยครบทั้ง8เส้น เราก็มาจัดกลีบให้สวยงามเท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกัน แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ในขั้นตอนถัดไปเราสอดเก็บ ribbon นะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะจับ ribbon เส้นไหนก่อนก็ได้สอดขึ้นมาด้านบน พับกลับขึ้นมาด้านบนอย่างนี้แล้วสอดลอดเส้นนี้นะคะ ปลาย ribbon เห็นไหมคะทะลุออกมาตรงนี้แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้ สอดเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตัด ribbon ส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ ตัดให้ชิดเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามน่ารักมากเลยสำหรับรูปแบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ